อัปเดตล่าสุดรายการของพี่บอยนะคะ เจสซี่ก็ไม่ได้มาประกวดแล้วนะคะ หลายคนก็คือแบบเออเห็นแล้วว่าบอสณวัฒน์แบบเดือด ผุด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 เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือบอกว่าจะมาประกวดให้เปลี่ยนกฎนู่นนี่นั่นบอสเปลี่ยนให้ แต่สุดท้ายก็มาไม่ได้เพราะว่าติดสัญญาของแบรนด์ผลิตภัณฑ์จริงๆ แล้วสัญญาก็เหมือนกับพี่บอยพูดว่าสัญญามันไม่สามารถเอามาให้ดูได้ เพราะว่ามันอาจจะผิดกฎนู่นนี่นั่น something อะไรต่างๆนานา ก็คือเหมือนกับบอสณวัฒน์บอกว่าเช็คแล้วไม่ได้ติด แต่ว่าพี่บอยเนี่ยก็เช็คไปอีกทีนึงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็บอกว่าติดจริงๆ ทีเนี้ย มันก็มีข้อถกเถียงกันเยอะ เรื่องของการแบบ เอ๊ะ เจสซี่ เจ็ดสี่เนี่ยมาเกาะกระแส แบบ นางงามหรือเปล่า แบบมาแบบมาสัมภาษณ์ให้แบบว่าเหมือนกับแบบ เขาเรียกนะ สัมภาษณ์ให้ ให้ เอฟ ซี แฟนนางงามแบบดีใจ แล้วสุดท้ายก็คือแบบ ก็คือแบบไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มีคนคิดได้หลายมุมมอง เออ รวมถึงบอสก็คงจะเดือดอยู่ ก็บอกว่าถ้ามาก็คือตกรอบรอบรอบแรก ตอนแรกเนี่ย ในฐานะของคนดูนาง ไม่ใช่คนดูนางงามแบบจริงจังหรอกนะ หมายถึงว่าก็ดูทุกปีแหละ แต่ว่าก็คือไม่ได้แบบ โอ้โห คลั่งอะ แต่ก็คือรู้สึกว่า โอ้ยน่าจะสนุกมากๆเลยนะ เพราะว่าเจสซี่มาเจอกับวีนา นึกออกไหม ในเวอร์ชั่นที่แบบ อ่ะ นะ พอ production นะคือมันคงเลิศอยู่แล้ว คนดูก็น่าจะคุ้ม มีเจสซี่ มีวีนา มีแพรวนิช มี โอ้โห ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นน่ะ แต่ครั้งนี้ก็คือมีการยืนยันชัดเจนแล้วว่า เจสซี่เนี่ย ใน ในรายการของพี่บอยนะว่าจะไม่ได้มาและอาจจะมาอีกประมาณสองปี ข้างหน้า เพราะว่าอาจจะต้องเรื่องของสัญญาเรื่องของการฟิตหุ่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เรื่องของแบบ การสัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ย ก็มีคนแบบท้วงติงมาเบาๆ ในโลกโซเชียลต่างๆ ก็มีคนบอกว่าแบบเจสซี่อาจจะต้องแบบ อาจจะไม่เข้าใจภาษาไทย หรือจริงๆก็เข้าใจแหละ หรือว่าอาจจะเป็นคนพูดไวคิดไวไปหน่อย อาจจะคิดว่า react ที่ออกไปเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ กระทบ หรืออาจจะเขาอาจจะเปลี่ยนไม่ได้จริงๆ อย่างเช่น react ที่บอกว่า มันติดสัญญาถ้าเปลี่ยน เขาพูดประมาณแบบ พูดไม่เป็นนะ ประมาณว่า มันติดสัญญาแต่ถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนแบบพรุ่งนี้ก็ไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาทำจริงไง คือบอสณวัฒน์นี่เขาเป็นคนทำจริง อะไรจริงแบบเล่นจริง เจ็บจริง พอเขาเล่นปุ๊บ พอเขาทำอย่างงี้ปุ๊บ อ้าว มันมาไม่ได้จริงๆ คราวนี้ผู้จัดการเอ่ยอะไรเอ่ย ผู้จัดการคือพี่ใหม่รัชดาเนาะ พี่บอยก็พูดว่าพี่ใหม่รัชดาเนี่ยก็เป็นคนที่ดูแล เอ่อ แล้วก็เข้าวอร์ดในวงการบันเทิง วงการนางแบบต่างๆ วงการแฟชั่นต่างๆเยอะมาก ซึ่งเขาก็รู้จักกับพี่นเอ่อ บอสณวัฒน์ ก็คงไปเคลียร์กันอีกทีนึง หรืออะไรยังไง เดี๋ยวก็ชาวบ้านก็ต้องติดตามกันต่อไป แต่แค่รู้สึกว่า นาทีจังหวะที่แบบมันพูดไปแล้ว แล้วแบบว่าโอเค บอส บอสถึงขนาดเปลี่ยนกฎให้ก็แสดงว่าจริงๆแล้วบอสก็อยากให้มีตัวเลือก มี choice มีคนเก่งๆเข้ามาเยอะแหละ อ่ะเอาพูดตามความจริงถูกไหม ถึงขนาดเปลี่ยนกฎเหลือให้เข้ามาคุยกันได้ ก็แสดงว่าเจสซี่เนี่ยก็มีคุณค่าหรือมีอะไรอยู่พอสมควรแหละอะ ถ้าไม่นับเรื่องความโกรธณปัจจุบันที่โกรธอยู่นะ พอเจสซี่ก็อย่าลืมนะว่าเจสซี่ พี่บอยพูดว่าเจสซี่ชนะวีนา อันนั้นเป็นข้อเท็จจริง แต่เราไม่รู้ว่าเวอร์ชันเนี่ยเจสซี่กับวีนาจะยังไง ถูกไหม คนดูเนี่ยจะคุ้มมาก มีทั้งเจสซี่ มีทั้งวีนา มีทั้งแพรวนิช มีทั้งใครอีกมากมายที่จะมา เอ็ม ยู ที เนี่ย ว่าคุณจะปังแล้วก็จะคุ้มมากถ้ามันเกิดขึ้นจริง แต่ว่าโอเคมันคงไม่เกิดขึ้นแล้ว ณ ณ คลิปนี้หมายถึงว่า ณ ห้วงเวลานี้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงอีกนะ มะรืนเป็นยังไงอีกนะ ก็ไม่แน่ใจ ว่าคุยกันยังไงอีก หรือว่าไม่คุยกันแล้ว หรือว่าจะโดนสาปไปตลอดชีวิตแล้วก็ไม่แน่ใจ อืม ก็ เราเป็น ชาวบ้านก็ ดูห่างๆอย่างห่วงๆ แต่จริงๆก็แอบอยากให้มานะ ก็ดูสนุกดี แต่ว่าการประกวดนางงามเนาะ มันต้อง มันคงต้องใช้อะไรหลายๆอย่างอะ เช่น อ่ะ เม็ดเงินนี่ก็ลงทุนเนี่ย คงคิดว่าถ้าเจสซี่มาคนก็คงอยากจะลงทุน อยากจะเป็นสปอนให้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าเรื่องหุ่น เรื่องเวลา เรื่องการอุทิศตัว นึกออกไหม ถ้าเจสซี่วันเนี้ย เขาบอกว่าเขา สมมุติว่าเขาติดสัญญา เขา เขาก็คือได้งานแล้วไง ได้งานก็เท่ากับได้เงินแล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินมันกองอยู่ตรงหน้าเนี่ย บางทีเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องแข่งขันไง ในช่วงเวลานี้ไง เพราะเขาไม่ได้หิวไง นึกออกไหม เขาก็ต้องรับไอ้สิ่งนั้นไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรื่องของการผิดสัญญาพรีเซนเตอร์ต่างๆ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตพอๆกัน และเธอก็รู้ว่าถ้าเกิดเซ็นกับบอสก็ใหญ่โตพอๆกันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่น่าหนักอกหนักใจ แต่ว่า บังเอิญว่าก็ลั่นวาจาไปว่าเปลี่ยนกฎมาพรุ่งนี้เลย เขาทำให้ปุ๊บไง ด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ก็คิดได้ ก็คิดได้เหมือนแบบว่า เหมือน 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 เหมือนใน The Face ที่พี่เกดบอกว่า ถ้าพี่งัดออกมาขนาดนี้แล้วนะ แล้วยังไม่มาก็ไปเถอะน้อง ขอให้โชคดี เธอคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์มาค่ะ